การเดินทางในวัยเกษียณ ประสบการณ์ที่น่าจดจำ การเกษียณอายุไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสำรวจโลกใบใหม่บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจประสบการณ์การเดินทางในวัยเกษียณที่ไม่เพียงแต่สร้างความทรงจำที่มีค่าแต่ยังเสริมสร้างสุขภาพและจิตใจให้แข็งแรง หนึ่ง การเตรียมตัวก่อนการเดินทาง วางแผนการเดินทางเลือกสถานที่ที่คุณใฝ่ฝันจะไปการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารและกิจกรรมในพื้นที่นั้นๆจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจและประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น ตรวจสุขภาพ ก่อนการเดินทางควรเข้ารับการตรวจสุขภาพเพื่อให้มั่นใจว่าร่างกายของคุณพร้อมสำหรับการผจญภัย สอง ประสบการณ์ที่น่าจดจำ การสัมผัสวัฒนธรรมใหม่แบ่งปันประสบการณ์การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่คุณได้พบปะผู้คนใหม่ๆและเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง การทำกิจกรรมสนุกๆ เช่นการปีนเขาปั่นจักรยานหรือแม้แต่การเรียนทำอาหารท้องถิ่นซึ่งสามารถช่วยให้คุณมีความสุขและสนุกสนาน สาม การสร้างมิตรภาพใหม่การเดินทางเป็นโอกาสในการสร้างมิตรภาพใหม่ๆกับผู้คนที่คุณพบระหว่างทางแบ่งปันประสบการณ์และสร้างเครือข่ายทางสังคมที่มีความหมาย สี่ การเดินทางภายในประเทศ versus ต่างประเทศ เปรียบเทียบการเดินทางในประเทศของคุณกับการเดินทางไปต่างประเทศทั้งในแง่ของค่าใช้จ่ายความสะดวกสบายและประสบการณ์ที่คุณจะได้รับ ห้า เคล็ดลับในการเดินทางสำหรับผู้สูงอายุการเลือกที่พักที่เหมาะสมการจัดเตรียมยาประจำตัวและการใช้เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย บทสรุป การเดินทางในวัยเกษียณเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการสร้างความทรงจำและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปล่อยให้วัยเป็นอุปสรรคในการสำรวจโลกลุกขึ้นและเริ่มต้นการผจญภัยของคุณในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขาได้รับพลังบวกเช่นกัน